อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันแล้วนะครับ ผมยอดจันทบุรีรีวิวบ้านๆวันนี้ก็มารีวิวเนาะ คลิปที่สองนะฮะสำหรับรีวิวน้ำยาก็ ผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญน้ำยาอะไรมากก็แต่เขามาให้รีวิวเราก็ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้ เดี๋ยวนะ อ่า Choux Cream Custard นะครับจากค่าย Monster Dessert ตัวนี้ทาง Monster คือผมซื้อน้ำยา dessert น้ำยาอ่า Almond Custard จากทาง อ่าเว็บเขานะครับเขามีเว็บแล้วนะ เดี๋ยวนี้ทาง Monster เขาทำเว็บแล้วคือมานั่งรับแชทไม่ไหวก็เลยสร้างเว็บขึ้นมาใครกดโอนเงินเลยตรงนั้นเลย นะ แล้วก็จะมีเพจ ซึ่งเดี๋ยวผมก็อาจจะแปะไว้ด้านล่างแหละเอาไว้ให้แบบว่าเออง่ายต่อการค้นหานะครับ ก็จะมีลิงก์กดไว้ให้ของ Monster Dessert นะครับ แล้วก็ ผมไปซื้อน้ำยา Monster Custard เขาไอตัว Almond Custard แล้วก็ตัวเนี้ย Almond Custard ซื้อเข้ามา แล้วก็ สั่งร้อย มิลลิลิตร แล้วก็บอกเขาว่าเออผมก็ทำช่องรีวิวนะ เป็นไปได้ไหมถ้ามีโอกาสที่แบบว่าจะรีวิวน้ำยาของคุณอะไรอย่างเงี้ย นะครับ จริงๆก็ ใจที่ผมคิดก็คือไม่ได้ต้องการที่แบบว่าเออจะจะเอามาถึง สามสิบมิลลิลิตร ถือว่าเท่าไหร่ก็คือถ้าถ้าจะรีวิวเนี่ยเอาแค่ ยี่สิบ สิบมิลลิลิตร ยี่สิบมิลลิลิตร มันก็ลองได้แล้วล่ะ มันก็พอลองจับกลิ่นคือ ความรู้สึกผมอะนะ คือมันไม่ต้องแต่ว่าเขาให้มาก็ขอบคุณทาง Monster Dessert ด้วย ในเมื่อเขาให้มาแล้วเราก็ต้องรีวิวนะ อันนี้เป็น Choux Cream Custard นะครับ ก็จะเป็นน้ำยาของเขา เนี่ยจะประกอบด้วยนะ เดี๋ยวซูมใกล้ๆได้เปล่า อ่า ก็คือเขาก็จะเป็น วันนะฮะวันอืม อะไร handmade handmade product นะครับ แล้วก็ พี จี สี่สิบ วี จี หกสิบ Nic สี่ นะ อืม แล้วเขาก็จะเป็นการ steep แค่เพียง สิบสี่ วันนะ ก็คือหมายถึงว่าเขา steep เนี่ย สิบสี่ วันก็คือประมาณ สอง อาทิตย์ แล้วก็ออกจำหน่าย ซึ่ง บางล็อตอาจจะ คือหลังจาก steep สี่สิบ สิบสี่ วันเนี่ยเขาก็ออกจำหน่าย ถ้าหากว่ามันยังแบบยังจำหน่ายไม่หมด มันก็จะอยู่ไปเรื่อยๆอ่ะ เออ ก็ ก็อาจจะมาเราเราจะโดนช่วง สิบสี่ วันแรกหรือยังไงก็แล้วแต่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าว่าคุณซื้อกับตัวแทนจำหน่ายเงี้ย มันก็จะอยู่ที่ตัวแทนจำหน่ายอีกกี่วันอะไรประมาณนั้น แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเขาเป็นการ ทำน้ำยามาแบบ all one day เอ้ยไม่ใช่ all all day vape นะ คือหมายถึงว่าดูดได้เรื่อยๆ ดูดได้ทั้งวันนะ ไม่ เป็นแบบว่าน้ำยาลื่นๆคอสบายๆนะครับ ก็บอกว่าเขาเป็นน้ำยาเกพรีเมียมตัวหนึ่งของของคนไทยนะครับ เป็นน้ำยาคนไทยที่แบบ ผมบอกว่าชอบอ่ะ เออ บอกตรงๆแล้วว่ากลิ่นเขาดีมาก ตัวนี้ นะครับ วันนี้เราจะมาลอง อ่า ของ ตัวนี้กัน ตัวนี้เขาจะเป็นแบบ เป็นน้ำยาที่ใช้หัวกลิ่นแบบเกรดพรีเมียม นิกพรีเมียมนะครับ เป็นหัวกลิ่นอเมริกา นิกอเมริกา แล้วก็ใช้ในรูปแบบ steep ออกมาประมาณ สิบสี่ วัน หลังจากนั้นเนี่ยเขาทำออกมาเนี่ย หลังจาก สิบสี่ วันเนี่ยจะอยู่ จะอยู่ในสต็อกเขานานเท่าไหร่ คือ คือน้ำยาเขาผลิตมาไม่ได้หลาย เขาไม่ได้เขาผลิตผลิตมา เขาไม่ได้ผลิตมาแค่เพียง อ่า จำนวนจำกัด เขาผลิตมาเรื่อยๆ แล้วมันจะอยู่ในการ steep เนี่ยจาก สิบสี่ วันเนี่ยมันจะอยู่เพิ่มไปอีกกี่วัน มันจะหมดเมื่อไหร่อะไรเงี้ย มันก็เขาก็จะผลิตมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการ steep นะครับ เพราะแต่วันนี้ผมก็เข้าไปดูในเว็บเขาเนาะ เออ เข้าไปส่องในเว็บเขาว่า เออ ดูว่า เออ ในเว็บของเขามีน้ำยาบางตัวเนี่ยก็หมดแล้วนะ อย่าง อัลมอนด์คัสตาร์ด อ่านะ ตัวเนี้ย เออ ผมเข้าไปเห็นก็หมดแล้วนะ เออ ตัว ร้อยมิลลิลิตร เนี่ยก็หมดละ ผมก็เลยแบบ เออ เข้าขายดีนะ ตัวนี้แล้วก็เป็นน้ำยากลิ่นที่ดี คือถ้าสายขนมเนี่ยต้องยอมรับว่า ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับน้ำยาไทยก็มีหลายเจ้าอยู่นะ ที่ว่าผมลองชิมแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้ทำมาโซนนี้ โซนนี้เขาจะเป็นโซนขนมเลย ส่วนใหญ่เจอเจอที่ชิมชิมก็จะไม่ไม้แมนก็มิวแมน ไม่มิวแมนก็ เอ่อ ตรงเนี้ยเขาคือเขา แต่ละเจ้าก็จะไม่เหมือนกัน แต่อันเนี้ยเขาจะเป็นแบบขนมขนมไปเลย คือออกขนมจริงๆนะ อันเนี้ยชูครีมก็จะมีลักษณะ กลิ่นนะ ที่ความรู้สึกของผมที่ผมดูดตัวผมเลยเนี่ย ก่อนที่จะดูดเนี่ย มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับ ถ้าใครเคยกินขนม เอแคร์ เออ เอแคร์ แล้ว ไม่ใช่ เอแคร์ แบบเซเว่นนะ เอแคร์ เซเว่น ผมว่าไม่เหมือน เออ เพราะว่า เอแคร์ เซเว่น มัน ด้วยความเป็น เป็นของของเซเว่นด้วยแหละ มัน มันเหมือนเป็นของโหล ของตลาดโหลอะ มันไม่ใช่ของแบบ เอแคร์ มือทำอะ ของ ของที่แบบร้านที่เขาทำกินอร่อย อร่อย อร่อย พี่สาวผมเคยซื้อมาให้กินอะ น่าจะอยู่แถวชลบุรีหรือ แถวกรุงเทพนี่แหละ จะมีร้านทำ เอแคร์ แบบสดๆอะ แบบนั้นอะ กลิ่นเนี้ยประมาณนั้นเลย แล้วจะแบบ อืม มันอร่อย กลิ่นมันจะออกมาชูครีมออกมาเลย นะ ตัวนี้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเวฟดูสำหรับตัวนี้นะ Monster Dessert กลิ่น Choux Cream Custard นะครับ วันนี้ผมจะใช้อะตอม ฮาดารี่นะ เออ ก็ว่าเดี๋ยวจะซื้อ เดี๋ยวว่าจะซื้อนาดาอีกสักตัว จริงๆฮานารีผมมีสองตัวเออคือผมชอบมากสายคอยสาย single coil มัน ไม่รู้ว่าตั้งแต่ดูด single coil มาแล้วมันแบบ รู้สึกวางไม่ลง ตอนนี้กระแสอะตอม single coil ก็เริ่ม เข้ามามีบทบาท เพราะหนึ่งมันให้กลิ่นให้ดีแล้วก็บางตัวเนี่ยให้ feel ดีมากอย่างตัวเนี้ย ตัวนี้ผมก็ใช้บ่อย กอสเพราะว่ามันให้ทั้งควันให้ทั้งกลิ่นเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบ กลิ่นมันจะออก choux cream มันจะออกครีม แล้วก็ความรู้สึกผมนะ แต่ครีมอะเวลาเราทำครีมขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องประกอบด้วยนมใช่ไหม มันจะเหมือนมีกลิ่นของครีม ครีมนมสดคล้ายๆครีมอะ บางทีมันจะมีความรู้สึกเหมือน ผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า แต่ว่า คือใครชมกลิ่นยังไงไม่รู้แต่ประสาทสัมผัสผมจับได้แบบเนี้ย คือมันเหมือนมีกลิ่นนมอ่อนๆ มันคือกลิ่นครีมนะครับ แต่ว่าครีมมันจะมีส่วนผสมของนมไง แล้วแบบ เออ ไอตัวเนี้ยมัน มันมีกลิ่นตรงนี้อยู่ กลิ่นของนมอ่อนๆ แล้วก็จะมี ครีมออกมานะ ก็จะมีกลิ่นครีมออกมา มี มีกลิ่นครีมออกมานะ แล้วก็ คัสตาร์ดตามมาอ่อนๆ กลิ่นครีมมันนำอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันคือมันจะมีกลิ่นนมผสมผสมออกมาด้วย ขอชิมหน่อย มันกลิ่นครีมมาแหละ เออ มันกลิ่นครีมมาเลย นะ แล้วก็ อ่า เป็นกลิ่นครีมมาเลย แล้วก็จะมีคัสตาร์ดตามมานะ ครีมนำคัสตาร์ดตามมาวานิลาก็จะมีอ่อนๆเนาะ แต่ว่ามัน ผมรู้สึกว่ามันเหมือนมีกลิ่นนมอยู่ด้วยเนาะ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มองศาหน่อย อร่อยอ่ะ มันกลิ่นละมุนอ่ะ กลิ่นแบบครีมนำคัสตาร์ดตาม มาอ่อนๆ มีวานิลาปน มีกลิ่นนมปนอยู่ด้วย ในความรู้สึก ดูดในบางทีมันจะมีความรู้สึกแบบมีกลิ่นนม ผมว่าน่าจะเป็นกลิ่นครีมมาแหละ เพราะครีมมันจะสร้างมาจากนมสดไง ถ้าใครเคย เคยไปดูเขาทำวิปครีม หรือว่าสูตรครีมต่างๆ นะ มันจะมีกลิ่นตรงนี้อยู่ แต่ไม่มีกลิ่นแป้งนะ ไม่มีกลิ่นแป้ง ไม่มีกลิ่นถั่ว หรือว่ากลิ่น ขนม มันจะออกมาแบบกลิ่นครีมเหมือนคุณกินครีมเพียวๆแล้วมีคัสตาร์ดตามมาอ่อนๆมันละมุนดิ เออผมชอบ ชอบตัวนี้เพราะว่า จริงๆผมชอบตัวนี้นะ เนี่ยแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะแบบสไตล์คืออันนี้จะออกเข้มหนึบ นะ อัลมอนด์คัสตาร์ดซึ่งคลิปที่แล้วผมผมรีวิวไปเนี่ยจะออกเข้มหนึบ แล้วก็ ถ้าจะเทียบยังไงอะถ้าสองตัวนี้คือตัวเนี้ยจะเป็นประมาณแบบนุ่มๆไอ้ตัวนี้มันจะเป็นแบบหนักแน่น อะไรประมาณนั้นอะคือหนักแน่นแข็งแรงดุดัน ตัวนี้จะเป็นแบบมุ่นๆนุ่มๆละมุนละไมนะแล้วก็ สไตล์แบบ อืม เมตตาปราณีอะไรประมาณนั้นไม่ดุดันมากเออ ก็อร่อยดีนุ่มๆละมุนลิ้นนะครับ ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่เจ๋งอะ ดูความรู้สึกผมนะ ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆแต่ว่าผมบอกว่าของค่ายเนี่ยเขาเขาทำน้ำยาออกมาได้แบบ คือผมเป็นคนที่หลงไหลรักรักสายขนมมากเมื่อก่อนผมดูดน้ำยาเนี่ยในยุคแรกๆที่ผมมันก็ไม่เชิงว่าแรกมากหรอกในช่วงแรกๆผมดูดเนี่ย ผมจะติดสายผลไม้เนาะมันก็ติดแล้วก็เริ่มหันมาโดนพวกวานิลาคัสตาร์ดของน้ำยาของบางร้านแล้วก็เริ่มชอบสายขนมมาเรื่อยๆชอบกาแฟชอบ สายนี้กาแฟผมก็ชอบนะแต่กาแฟโดนๆเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่เจ้าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะรีวิว จะซื้อมารีวิวสักเจ้าหนึ่งเพราะว่าเจ้าเนี่ยผมบอกว่าเออผมชอบเขา อนาคตนะ แต่อันเนี้ยเรามาพูดถึงตัวไวลาตัว Choux Cream Custard เนี่ยตัวเนี้ยเด็ดนะ กลิ่นครีมนำมาเลยอะ Choux cream มาแล้วก็จะมีกลิ่นนมอ่อนๆดูดในบางทีความรู้สึกผมมันออกมาแบบเหมือนมันมีนมอะ อืม เหมือนมีส่วนของนม ครีมปนมาพร้อมๆกันความรู้สึกผมนะ feel feel มันแบบ มันน่าจะมีว่ะ แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะว่ากันไม่ได้เพราะว่าไอ้ตัว ครีมมันก็สร้างมาจากนมอยู่แล้ว เออมันอาจจะมี ปนๆกันมาได้ นะครับแต่อันนี้คือ Choux cream มาคัสตาร์ดมาอ่อนๆมีไว้นานนิดๆน่าจะมีนะ ในตัวเชื่อมมัน ผมก็ไม่ได้เก่งในเรื่องการสัมผัสกลิ่นนะนะ แต่อีกมีคนหนึ่งเพื่อนผมมันดูดบุหรี่ไฟฟ้าเหมือนกันอันนั้นคือ เขาเขาเขาจับได้แยกออกมาเลยอันนั้นคือเขาเป็นกุ๊กเนาะเขาจะแบบประสาทสัมผัสเขาจะแบบไวมาก การชิมพวกน้ำยาพวกนั้นมันก็จะเหมือนการ เหมือนคนกินขนม กินข้าว นะกินอาหาร คุณจะบอกว่ามันมีอยู่รสเดียวรสใดรสหนึ่งมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ผลไม้ก็มีมิติได้ขนมก็มีมิติได้นะครับแต่มิติเหล่านั้นเนี่ย มันก็ต้องขึ้นอยู่กับประสาทสัมผัสของแต่ละคนนะครับ บางคนอาจจะแยกได้หรือไม่ได้ ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่า บางทีมันสัมผัสได้ บางทีมันสัมผัสไม่ได้ มันก็ มีหลายประเด็น อันนี้น้ำยาเป็นสายขนมไม่เย็นนะครับ หวานน้อย ก็คือไม่เชิงไม่เชิงว่าหวานนะมันมันเหมือนไม่หวาน แต่มันก็คือหวาน มันคือเหมือนกับหวานในตัวของมันเอง เหมือนคุณกินแป้งกินขนมปังแล้วมันรู้สึกหวาน คุณไปซื้อขนมปัง ฟาร์มเฮาส์มาแล้ว กินกินแล้วมันรู้สึกความหวานมันออกมา สไตล์นั้นเลยโซนนั้นเลยคือหวานออกมาจากตัวนั้น ความหวานอ่อนๆไม่ไม่ไม่แรงนะ ถ้าเทียบขนมมาเลผมว่าตัวนี้เด็ดสุด เออถ้าถ้าเทียบขนมมาเลนะ อย่างเช่นหลายๆตัวผมของมาเลเนี่ยมาเลนี่เน้นหวานเลย หวานเจี๊ยบบางทีผมแบบเลี่ยนอ่ะจนต้องซื้อแบบซื้อน้ำยาสายผลไม้มาแก้เลี่ยนแต่ตัวเนี้ยคือดูดได้ทั้งวันอ่ะมันไม่เลี่ยนมันไม่เอือมอ่ะเออ ก็เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกัน ก็ลองเลือกหาดู นะกลิ่นดี รสชาตินุ่ม มันออกเป็นครีมแบบเอแคร์ครีมแบบ อร่อยครับมีว่าอ่าคัสตาร์ดอ่อนๆมามันก็อร่อยดี ปลายกลิ่นมันเหมือนมีวานิลาปนหน่อยๆหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ ประสาทสัมผัสผมมัน รวนหรือเปล่า แต่ผมบอกว่าอร่อย ตัวนี้เด็ดเป็นน้ำยาเกรดพรีเมียมของคนไทยที่ คนไทยน่าอุดหนุนนะคือคือที่ผมอยากสนับสนุนให้คนไทยอุดหนุนน้ำยาไทยอ่ะมันก็ คือบางทีเราบอก บางทีเราจะซื้อซื้อสินค้าของต่างประเทศเรามักจะพูดว่าสินค้าไทยสู้ของต่างประเทศไม่ได้แต่คุณต้องเข้าใจว่าสินค้าไทยก่อนที่จะสู้เขาได้คุณต้องมีทุน นะครับ เหมือนคุณทำร้านอาหารน่ะคุณทำร้านอาหารเสร็จบอกว่าคุณบอกว่าสู้ร้านนี้ไม่ได้ มันมันมันเหมือนการพัฒนามันต้องมีทุนเกิดขึ้นคุณทำร้านอาหารคุณคุณอยากจะให้เปิดสาขาแบบร้านอื่นมันก็ต้องขายดีต้องมีคนมากินเยอะๆเงินเก็บเยอะแยะ โอ้คนอุดหนุนไม่อั้น เงินสะพัดการเงินดีการทุนดีเขาก็สามารถพัฒนาสินค้าสามารถเปิดขยายร้านขยายสาขาได้ มันก็เป็นแนวเดียวกันก็คือ น้ำยาดีๆ เขาก็ต้องใช้กำลังทรัพย์ในการพัฒนาใช้ มันสมองกำลังทรัพย์ฝีมือ ในการคิดค้นสูตรต่างๆในการทดลองลองผิดลองถูกต้องทำ กว่าจะพัฒนามาได้ถึงระดับเนี้ยผมบอกว่า สุดยอด นะครับก็ลองดูหวังว่าคงจะเป็นแนวทาง สำหรับใครหลายๆคนนะสำหรับน้ำยา Monster Dessert ตัวนี้ ก็เพื่อนๆก็ลองดูเอาละกันว่าเออชอบแบบไหนยังไงนะครับ หวังว่าคงจะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนลองดู คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยละกันกลิ่นนี้กลิ่นเด็ดมาก Choux Cream ผมบอกเยี่ยมสุดยอด คือ ถ้าผมอวยนะผมก็บอกผมอวยในฐานะผมสายขนมอะ <laughs> คืออร่อย ถ้าใครที่สายขนมนะบอกเลยอร่อยแล้วไม่เอือมไม่เลี่ยน ดูดได้แบบ สบายๆเขาก็บอกอยู่แล้วว่า อ่า all day vape นะฮะคือดูดได้ทั้งวัน เออสูตรของเขาเขาเป็นการ steep การทำขึ้นมาแบบ all day vape คือดูดได้ทั้งวัน Nic สี่นะครับ เอาแบบสบายๆแล้วก็เป็นโซนแบบน้ำยาสไตล์อเมริกา คือใครบอกว่าอยากจะสัมผัสน้ำยาขนมอเมริกาก็เนี่ยลองของ Monster ก่อนเลย นะครับ ถ้าติดใจแล้วจะขยายความจะต่อยอดก็แล้วแต่ หรือจะอยู่คนจุดนี้ก็แล้วแต่นะครับ ถือว่าดี ช่วงนี้เขาลดราคาด้วยนะ เออ ลืมบอกไปว่าช่วงนี้เขาลดราคาแล้วเขาปรับราคาลงมา ให้มันเหมาะสมกับ ฐานการฐานฐานของราคาสินค้าในประเทศนะ ก็เพื่อนๆคนไหนก็ลองสนใจก็ลองเข้าไปดูเดี๋ยวผมแปะเว็บลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ หวังว่าคงจะเป็นทางเลือกที่ดีๆสำหรับเพื่อนๆนะครับ ครับแค่นี้ครับ สวัสดีครับ